มาดู เอฟ เอ คัพรอบห้ากันก่อนนะคะ มิดเดิลสโบรช์ค่ะเจอกับเชลซีนะคะ เป็นทีมจากแชมเปี้ยนชิพที่มาเจอกับทีมในพรีเมียร์ลีก
ถ้าชนะก็มาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ
ใช่แล้วนี่มิดเดิลสโบรช์ก็ได้โอกาสทักทายก่อนนาทีที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นแม็กสกอตแม็กโดนัลด์เนี่ยมงหลุดกรอบออกไป และเจ้าบ้านก็มาได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งค่ะ พีเตอร์เช็ครับบอลหลุดมือนะคะ จอห์นเทอร์รี่ต้องตามไปเคลียร์ทิ้งนะ
เกือบเกือบแล้ว
จบครึ่งแรกก็ยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ราฟาเอลเบนิเตส
ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น
น่าสงสารมากอ่ะโอ้
<laughs> สงสารตลอดเวลา
ครึ่งหลังเนี่ยเชลซีมาขึ้นนำนะนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ ก็รามิเรสยิงสแลบตอเรสเข้าไป
ยิงสวยมากลูกนี้นะคะ
อืม
นี่ดูดูมีการยิงไกลนะคะ
จังหวะจังหวะ ยิงมาแล้วแหม
โอ้โหเป็นไงล่ะอ่า
นี่ไม่ฉลบหรอกนะ หลบทันนะ แล้วก็เกมของเชลซีก็เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะคะ นี่ก็เกือบจะได้ประตูอีกครั้งหนึ่ง
ใครคะ
ตอเรสยิงข้าม
<laughs>
ยิงข้ามคานไป ตอเรสนะคะ
อ่ะต้องพยายามนิดนึง
แต่ผมตรงนี้หน้าเด็กใช่ไหมอ่ะแล้วก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ รามิเรสเนี่ยเปิดบอลให้อาซายิงหลุดเสาสองไปนิดเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็นาทีที่ เจ็ดสิบสาม เป็นประตูจนได้ค่ะ นี่สองศูนย์นะคะ
มันหลุดเข้ามาขนาดนี้นะคะ
ที่แล้วอาซาผ่านให้ทางด้านของโมเสสเข้าฮอส เอาล่ะก็จบ เก้าสิบ นาทีเชลซีบุกไปชนะมิดเดิลสโบรช์ สองศูนย์ นะคะ ก็เข้ารอบ แปด ทีมต่อไปไปเจอกับแมนยู แล้วก็เนี่ยที่เป็นที่
อืม
กล่าวถึงในหลังเกมก็คือราฟาเอล
ค่ะ
เบนิเตสค่ะ ออกมาบอก ไม่ต้อง
The rest of the fans, they would like to see the team
ไล่เดี๋ยวไป เอง
in the Champions League very soon.
ก็คือราวๆเดือนพฤษภาคมนะคะคือทั้งหมดทั้ง
โถ
I have been
ปวงเนี่ยเขา โทษว่า
in charge
สโมสรตัดสินใจผิด
football for twenty-six years.
คือให้ตำแหน่ง
I won the Champions League,
เอ่อเป็นเรียกว่า interim manager คือผู้จัดการทีมชั่วคราว
I won the FIFA Club World Cup,
ประกาศตั้งแต่แรกดังนั้นก็ไม่ได้รับการตอบ
the F A Cup, the
รับที่ดีใช่
Italian Super Cup,
ใช่
ไหมแล้วมันเป็น
ค่ะ
the Spanish League twice,
เอ่อเรียกว่าความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงอ่ะ
แล้วเวลามันทำงานอ่ะเออ มันก็แบบเหมือนกับกระแส อะไรต่างๆมัน
No trophies, all the trophies that you can win.
ก็เลยถาโถมมาที่เขามันก็นะ
อืม
ก็อย่างที่บอกไม่ต้องไล่เดี๋ยวไปเอง
ค่ะ
ไม่อยู่หรอก
คืออยากให้แฟนๆของฟุตบอลเนี่ยเชียร์สโมสรไม่ต้องมาเอาเอาเสียงเชียร์มามาขู่เขา
อืม ใช่
ไม่ต้องห่วงผมสงสารนะ
โถอ่ะ